โอ้ตุ๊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 ตุย ตุย อุ้ยอุ้ย อู้จับตุ๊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 บเลย โอเคนะครับผม ผลงานของกบยางสมิธอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยดื้อจริงๆ นี่นะครับ ผลงานของกบยางสมิธจากค่ายพี่กุ๊กเรือใบนะครับผม ตัวสีม่วงนะครับผมกบกอดคู่นะครับ นี่นะครับใสสวยอีกแล้ว ตามกัดปุ๊บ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 เลย โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ผลงานของกบยางสมิธจากค่ายพี่กุ๊กเรือใบนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านคอบอลฟิชชิ่งนะครับผม โอเคครับ